ครับพี่น้อง ลุงทองก็มาอัปเดตป่าข้าวให้พี่น้องได้รับชมอีกครั้งหนึ่งเนาะครับผม เบิ่งซุมื้อเลยพี่น้องเนาะครับผม เบิ่งซุมื้อ เบิ่งทุกวัน <laughs> เนาะครับผม สำหรับข้าวของลุงทองเนาะ ลุงทองก็พามาตรวจสอบเบิ่งว่าเพิ่นเป็นจั่งใดเนาะ แต่ละมื้อเนาะพี่น้อง ข้าวเฮาใหญ่ขึ้นบ่ หรือว่ามีโรคมีภัยบ่เนาะครับผม ก็แนมเบิ่งปลายข้าวใบข้าวเนาะครับผมพี่น้อง ลุงทองก็เฮ็ดด้วยแบบระบบ ตอนนี้ก็เอิ้นว่าระบบอินทรีย์เนาะครับผม ระบบอินทรีย์อยู่เนาะพี่น้องเนาะ ก็บ่ทันได้มีปุ๋ยเคมีอิหยังมาลงเนาะครับผม ยาฆ่าหญ้าก็บ่ทันได้มีมาฉีดเนาะพี่น้องเนาะ ลุงทองก็เฮ็ดแบบระบบอินทรีย์เนาะครับ เบิ่งพี่น้องข้าวเนาะครับผม ยิ่งปฏิกิริยาเพิ่นก็แฮ่งแต่ใหญ่ขึ้นพี่น้อง เบิ่งสูงเนาะครับผม ใบอ่อน ใบโน้มแฮงพี่น้องนี่เนาะครับผม ใบเหลือง ใบเหี่ยว ใบแห้งก็บ่มีดอกพี่น้องเนาะครับผม อุดมสมบูรณ์เนาะครับ อุดมสมบูรณ์ดี แต่ละมื้อเพิ่นก็ขึ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง ข้าวเนาะครับ พุ้น ฝั่งทางพุ้นเพิ่นก็ตัดหญ้าออกจากป่าข้าวกันพี่น้อง พุ้น เสียงแอแอแออยู่พุ้นเนาะครับผม โอ้ แรงดี <laughs> นะครับผม นี่ก็คือป่าข้าวของลุงทองเนาะครับผม ก็เขียวชอุ่มสดใส ไร้โรคไร้ภัยพี่น้องเนาะครับผม ก็เอามาฝากพี่ฝากน้องเนาะครับผม ซุมื้อเลยเนาะครับผม ถ่ายทำอัปเดตมาให้พี่น้องได้รับชมกันซุมื้อเนาะครับผม ว่าเพิ่นสิเป็นจั่งใดแต่ละมื้อเนาะครับเนาะ หลังจากที่ฝนบ่ตกมา โอ้ โดนเติบแล้วล่ะพี่น้อง หลายมื้อแล้วเนาะครับผม ใกล้สิเป็นเดือนแล้วล่ะเนาะครับผม ใกล้สิเป็นเดือนแล้ว บ่ตกมาเนาะครับผม น้ำนาลุงทองกะเริ่มสิแห้งแล้วเนาะครับผม แห้งก็บ่เป็นหยังพี่น้อง ให้เพิ่นแห้งไปเลยเนาะครับผม นี่ แห้งไปเลยเนาะครับผม ข้าวเฮาก็สิได้แข็งแรงไปหน้าเนาะพี่น้องเนาะ ต้นข้าวเฮาก็สิแข็งแรงเนาะครับผม สำคัญอยู่บ่อนเดียวก็คือหญ้าเนาะครับผม หญ้า คันข้าวเฮาใหญ่ส่ำนี้แล้วบ่ตั้ง บ่ย้านเนาะพี่น้องเนาะ ข้าวใหญ่แล้วก็บ่ย้านดอกหญ้า <laughs> ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องครับ ผมก็เอามาให้พี่น้องเฮาได้รับชมไปซุมื้อเนาะครับผม ซุมื้อ มื้อนี้ลุงทองก็มาตัดหญ้าออกจากป่าข้าวเหนียวเนาะครับผม นี่ ป่าข้าวเหนียวน้อยๆ นี่เนาะพี่น้อง นี่ ลุงทองก็บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องได้รับชมเนาะครับผม นี่บ่มีขาตั้งกล้องเนาะพี่น้อง นี่ก็เหลือน้อยๆ ลุงทองก็ขึ้นมานั่ง ต้องมีแฮงก่อนเนาะครับผม นี่ใกล้สิแล้วแล้วแหละครับผม นี่เหลืออยู่รอบสองรอบก็หมดเนาะครับผม มีแต่หญ้าโพดพี่น้อง ตัวนี้หญ้าหลายเกินเนาะครับผม ข้าวเหนียวดอ กะเดือน 10 เดือน 11 เพิ่นกะออกฮวงเลยเด้นี่พี่น้องนี่เนาะครับผม เดือน 9 เดือน 10 เพิ่นก็ออกฮวง ก็ได้เกี่ยวเนาะครับผม นี่กะประมาณเนื้อที่กะอยู่ประมาณรวมๆ ก็สิได้ไร่หนึ่งอยู่ดอกครับพี่น้อง พู้น ฝั่งทางตะวันตกนำ ทางป่ายูคาพุ้นเนาะครับผม อ่ะ กะเอามาเว้าสู่พี่น้องเฮาได้รับฟังกันเนาะครับผม ก็ประมาณนี้แหละครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับ